คุณต้องมีเงินเท่าไหร่นะคะคุณถึงจะเปลี่ยนสถานะ F1 Visa ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกับพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเอ่อ Rakoonda Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นคลิปวิดีโอที่ต้องมีเงินเท่าไหร่นะคะถึงจะเปลี่ยนวีซ่าที่อเมริกาได้เป็น F1 Visa นะคะสืบเนื่องมาจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะที่พี่เต้เอ่อได้แชร์นะคะเกี่ยวกับ อี บี สาม ไปเนี่ยก็ทุกคนก็ฮือฮามากเลยว่าอ้าวอย่างผมมีวีซ่าท่องเที่ยวอย่างเงี้ยผมจะไปไงได้ต่อโอเคถ้าคุณมีวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ย มันมีสองทางคุณอยากจะทำจากเมืองไทยไหมหรือคุณอยากจะมาทำที่นี่นะคะถ้าคุณอยากจะมาทำที่นี่ที่อเมริกานี้สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำเนี่ยคุณต้องเปลี่ยนสถานะตัวคุณเองเป็น F1 Visa ก่อนนะคะเพื่อที่จะได้มีเขาเรียกมี long term ในการที่จะอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็เข้าสู่ แนวทางต่างๆในการที่จะดำเนินการ ยื่นขอสถานะหรือยื่นขอวีซ่าหรือหาเอเจนซี่ whatever นะคะมันก็เป็นในอนาคตนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่เต้งแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับทุกข้อมูลที่เรารีวิวเนี่ยเรารีวิวจากประสบการณ์ที่เราทำงานร่วมกับโรงเรียนสถานศึกษานะคะและก็เอเจนซี่ที่เรารู้จักเป็นเครือข่ายพันธมิตรนะคะเพราะฉะนั้น ทุกคนนะคะจะสังเกตได้เลยในทุกคลิปวิดีโอพี่เต้จะแนะนำเลยว่าถ้าคุณจะทำอะไรเกี่ยวกับสถานะของคุณที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำให้คุณปรึกษาทนาย Immigration Law นะคะพี่เต้ไม่ได้รับปรึกษาและทุกข้อมูลที่แชร์มาเนี่ยพี่รับข้อมูลมาจากโรงเรียนนะคะแล้วพี่เป็นแค่คนที่ประสานงานส่งข้อมูลไปให้กับโรงเรียนแล้วก็เป็นคนประสานงานเหมือนกับเหมือนนายหน้านะคะเหมือนกับเขาเรียก brand ambassador อะ ตำแหน่งจริงก็เป็น brand ambassador นะแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังแบบนี้ดีกว่านะคะเพราะว่าโดยสายอาชีพไม่ใช่ไม่ใช่ทนาย Immigration Law ที่นี่นะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยบางข้อมูลเนี่ยเราเราไม่สามารถให้ได้เราก็จะบอกเลยเราไม่เราไม่สามารถจะให้ได้คุณต้องไปปรึกษาทนาย Immigration Law จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นแต่สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เลยมาแชร์ให้ทุกคนฟังว่า ทุกคนฮือฮาค่ะว่าวิเต้เจ้ งั้นถ้าเกิดผมอยากจะเปลี่ยนเนี่ยผมต้องมีเงินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะเปลี่ยนสถานะเป็น F1 Visa ได้ที่ประเทศสหรัฐอเมริกางั้นเรามาดูกันพี่ได้ขอขึ้นนะคะเอ่อโรงเรียนที่พี่เคยทำนะคะเลยอย่างตอนที่พี่ได้เปลี่ยนสถานะเนี่ยอย่าง Lado College เงี้ยเขาก็คิดอยู่ สองหมื่น ก็คือเงินโชว์ statement นะคะเขาเรียกอยู่ สองหมื่น เหรียญนะคะส่วน Mentora เนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะคะก็คือส่วน Global อี เอส แอล โปรแกรมที่นิวยอร์กเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เหรียญนะคะส่วน Potomac เนี่ย Potomac ไม่ได้รับเปลี่ยนนะคะแต่ถ้าเกิดคุณจะ transfer โรงเรียนต่างๆเนี่ย Potomac ก็อยู่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย Ivy นะคะที่อยู่ที่เวอร์จิเนียเนี่ยเรียกอยู่ สองหมื่น เหรียญนะคะแต่ละโรงเรียนเนี่ยจะมี rate ที่แตกต่างกันแต่ทีนี้ในเงื่อนไขของการการยื่นขอวีซ่า ประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างที่เราบอกไปแล้วเนี่ยคุณต้องหาสปอนเซอร์ดีๆนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยแต่ละโรงเรียนจะมี budget หรือ requirement ที่แตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างลาโดเนี่ยเขาบอกเลยว่าถ้าจะมาเปลี่ยนสถานะเป็น F1 Visa กับเขา คุณต้องมีเงินโชว์ statement อย่างต่ำ สองหมื่น เหรียญนี่ก็ เจ็ดหมื่น นะฮะอย่างของ Global อี เอส แอล Program Academy เขาก็บอกว่า หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย พอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่แต่ละโรงเรียนอย่าง Mentora ก็ หนึ่งหมื่น ก็แค่อยากจะมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่า คุณต้องมีเงินเท่าไหร่นะคะคุณถึงจะเปลี่ยนสถานะ F1 Visa ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาได้นะคะถ้าคุณชอบวิดีโอนี้นะคะช่วยกดไลค์และถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้ใช่ช่วยกดแชร์อย่าลืมนะจ๊ะใครก็ตามที่มีข้อคำถามข้อสงสัย inbox มาได้ตลอดเวลาพี่เต้ยินดีที่จะช่วยเหลือและแนะนำคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ